สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับ มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสดอก เข้าแต่ป่านี่ละมื้อนี้ ช่วงนี้เข้าแต่ป่า หาหยังเกาะ
อย่ามาตรงนี้ อย่ามาตรงนี้ เขาขี้อยู่ ขี้อยู่
ขี้อยู่ ว้า แม่ใหญ่นี่ มานำป่าแนวนี้มัน
มาขี้นำกัน
ขี้ ให้ขี้นำเนี่ย ใส่ โอ้ เบิ่งพุ้น แม่ใหญ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นขี้เพิ่นว่า
ว้าย เปล่าเด้ ข้อยขี้เด้ ข้อยขี้อยู่เด้
นี่ว่าขี้ก้อนใหญ่คักเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ขี้ก้อนใหญ่คักว่ะ
อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ ตัว เพิ่นว่า มุกนี่บ่ได้ดอก มุกนี่ เจ้าต้องเปลี่ยนมุกใหม่แล้วแม่ใหญ่ มุกขี้อยู่นี่ ขี้ดีเขาก็สิย่างมาหาเจ้าเด้
ป้า เจ้านี่เนาะ
เออ เพิ่นมาเก็บเห็ดนี่ พิกัดเขาสวาย สุรินทร์
เอา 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 นี่ เอา
นี่
เต็มแล้ว
นี่ เห็ด
ขี้อยู่ ขี้อยู่ เจ้าก็มาเนาะ
โอ้ย คู่มื้อนี่ เข้าป่านี่มันบ่นี่ดอก บอกว่าขี้อยู่ มีแต่เขาสิแล่นหาเจ้าเท่านั้นแหล้ว บ่รู้ขี้เล่นขี้ดีเนาะ ไป ก็มาหาเห็ดจ้ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน หาเห็ดกันในป่า เบิ่งการหาพุ้น
เห็ดอยู่เฮือนบ่แซ่บ มีเห็ดอยู่ป่านี่ล่ะจ้ะ
พาแม่ๆ มาเข้าป่าหาเห็ด หา เอฟซีว่าทักทายเป็นภาษาเขมรแนวท่าน
ยังไงเนาะ สวัสดีแม่ออបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាថ្ងៃនេះ នំនាមរូបសត្វเด้อนี่ สัตว์ อันนี้เฮาสัตว์จมูกกู มันมี វាមានច្រើនយ៉ាងណា รวมๆ គ្នាเนาะ
อ๋อ อิหยังเกาะซ่าๆ เมื่อกี้เก็บเห็ด
จมูกกู
จมูกงัว
เออ นั่นล่ะ
โอ้ย
คนมันก็ปิ้งดบ คนก็เต็มป่า วันนี้ก็ป่าแตก พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บคือสนุกนะ <laughs> บ่แม่นแซ่บ
อ๋อ ไป
ไป ไป มา มา มา
ไป ไปต่อ
ไปต่อ ไปต่อ
แซ่บคือสนุก แบบว่าแซ่บนี่คือแบบ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บนัวเนาะ
นู่น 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 ไป ไป
นู่น พราน
พราน พราน เห็นไหม
พรานมอง นายพรานพุ่น
พราน พราน มาเอานี่ย่างอย่าง
พราน พรานทุกอย่าง
พราน พราน ไป เฮ้ย ดอกหนึ่งเห็นปะ
จัดไปแล้วหนึ่งดอกเพิ่นว่า บ่ได้หาดอกข่อย คาถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> เห็ดหยัง เห็ดกินบ่ได้ก็หลาย มาเก็บต้องเบิ่งดีๆ นะครับ เก็บเห็ดนี่ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ ยางกรีดเบิ่งนี่ ถ้ายางออกนี่คือกินบ่ได้ นี่
โอ้ย มันคือหินเนาะ แต่ป่านี่มีแต่ดอกบาน โอ้ย เบิ่ง ดอกมันออกบ่ได้ อยู่นำ
ก้อนหินทับ
อลันตามันซีละมัน
นี่ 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 นี่
โอ้ย เห็นหินทับ
ก้อนหินทับ มุ่นปานเตะเห็ดเขาว่า <laughs> มุ่นปานเตะเห็ด
มุ่นทั้ง
พุ่น
เสียงปลาพุ่น
เสียงปลา เขานำก้นมาแล้ว เขานำก้นมาแล้ว นี่ จังซี่พอเก็บเพิ่นว่า ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
นู่น ฝั่งนู่น นี่ดอกจุ่มๆ กำลังออก
นี่
นี่ครับ
ตุ้มๆ
หนูก็บ่ได้ครับ
ข้างซ้ายมือน่ะ เป็นนาย
ครับ
นั่นอยู่ต้นซ้ายมือน่ะ เห็ด
เออ นั่นเห็นบ่ มาขอเก็บเอง
เป็นตุ้มๆ บ่ บ่ บ่
ยางเหยียบด้วยนะ
บ่
โอ้ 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 เหยียบซะเนาะบัดนี้ เพิ่นแย่งกันเด้อ เพิ่นแย่งกัน เอามานำกัน แย่งกันบัดเอา
สองพี่น้อง
เอื้อยกับน้องเพิ่น เอื้อยกับน้องเพิ่นแย่งกันนะ เบิ่งสิ ทางนี้เพิ่นบ่เก็บซ้ำ
เก็บไปโลดซั่น
เก็บ เก็บ นี่ นี่ นี่
บ่
เมื่อนาย
บ่
เนี่ย เอาถังทับเลยนี่ นี่ <laughs> เก็บ แหม ปิดไว้กลัวเขาแย่ง เอาถังมาปิดไว้ แบบนี้ก็ได้เหรอ นี่ นี่ครับ นี่
ดู ดู
นี่ครับ เห็ดจมูกวัว
แกก็วิ่งลงมาแล้วก็แกก็ไม่ดู
แกก็เหยียบหมดเลยครับ
แกก็เหยียบหมดครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะมันเป็นพี่น้อง
น้องก็ได้เบิดคำสิเว้าบ่
นู่นนู่นนู่นข้างใน จานก็
น้อง
นี่เป็นพลังของแม่เห็นไหม
เอื้อยเพิ่นตื่นเต้นครับ เบิ่งพุ่น ผู้น้องฮะ ผู้น้องพ่อ ผู้เอื้อยแล่นเหยียบเบิด พี่ มึง พี่มองให้เคลียร์หาบักหลายเพิ่นบ่หาพี่ เพิ่นก็ย่างเหยียบกันไป
ผมหนีแล้วซั่นนะ ผมเบื่อ ปันเจ้าของเห็นเลย
นี่ แย่งกันเบิดบ่ แย่งกันเอง นี่แหละครับ วิถีชาวบ้าน หากินตามฤดูกาลคือเห็ด เดี๋ยวก็เห็ดปวกออก เดี๋ยวก็เห็ดแป้งออก แล้วก็เห็ดละโงก ออกสารพัด เห็ดรวมๆ เห็ดต่างๆ ครับ เห็ดจมูกวัว เห็ดน้ำหมาก นี่ เห็ดหลังแหล่เพิ่น เห็ดน้ำหมากนี่ครับ เห็ดน้ำหมาก นี่เนาะ นี่ครับ เขาเอิ้น เก็บนำเพิ่นก่อน เพิ่นสิบ่ให้กินนำ <laughs> เขามาหากันนะ เขาขายมื้อหนึ่งได้ 700-800 บางคนได้เป็นพัน เก็บเห็ดนี่ล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้เขาสวายเขาก็มาแต่เช้า จักรถเก๋ง จักรถปิกอัพ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน มีเบิด ครบ รถไถก็มี นี่ครับ เห็ดหลังแหล่ เห็ดหน้าแหล่เพิ่น นี่ เป็นดอกแบบนี้นะครับ จักแหล่จักหลายบ่จักเพิ่นเอิ้น <laughs> แหล่เพิ่นว่า พ้อนำเพิ่นอยู่ คนอีสานบ้านเฮา หากินตามนี่ล่ะ วิถีชีวิตบัดนี้มันเปลี่ยนไป เพิ่นพากันไปไสบุล่ะ ครับ พ้ออีกแล้วนะครับ เห็ดจมูกวัว นี่ นี่
มันกำลังออก มันกำลังออกพี่น้อง
นี่ครับ
ปีที่แล้วก็มาพ้ออยู่พี้ละ
ปีที่แล้วก็เก็บอยู่นี่ละนะ
เบิ่งนั่น มันบ่ได้ฝนเนาะ
ฝนบ่ตกมันออกแล้วนะ เกือบเน่า
ไว้มันก็เน่า โอ้ มันแตก ดินมันแตก
ใช่ล่ะ ก็ยังเห็นอยู่นี่ เอ้า ใช่ล่ะ ยังเห็นอยู่แถวนี้ เล็งใหม่เบิ่ง อ้าว จำบ่ได้ หยัง ขี้บ่ ขี้อีกแล้วบ่ ขึ้น เว้าบ่ม่วนแต่ขี้ อุจจาระ อุจจาระ ใช่ล่ะ เออ โอ้ ขึ้นดอกงามๆ เลย นี่ <laughs> เห็นใบไม้มันเปิด
มันกำลังเปิด เนี่ย
โอ้ ฝุ่น
ใส่
พี่เหรอเนาะ
นี่ได้เจ้า
เอ้า
เจ้าก็เป็นแบบนี้
โอ้ย ไปเห็นตัวนี้ก่อน ไปเห็น ไปเอานี่ก่อน โอ้ ดินมันแห้ง มันขึ้น มันไม่โผล่ เสียดายนี่ ขามันบ่ยาว
โน่นเขาหลังแจ้ง เออ แม่ซัน เดี๋ยว เดี๋ยว ยกเกิน ยกเกิน
ข้อยเหยียบบ่ เกือบเหยียบ <laughs> ข้อยเกือบเหยียบตัวนี้
เอาเมื่อกี้เก็บยังที่แม่บอก เนี่ย เก็บ นี่ ไปแล้ว
ตรงไหน ที่จะบอกเขาอยู่ไส อ้าว แล้วสิเปิดให้ ปีนี้ออกทั่ว จะมีใครบ้างหนอ ที่พอเห็นใจ ความรักสับสนในใจเสมอ โอ้ เห็ด คือดอกใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ สามดอก เออ เห็ดหิน บ่ เห็นเห็ดดิน เห็ดหินสามดอก